お前はもう死んでいる。
มาเดี๋ยวเรามาวัดให้ดูกันว่าเขาพัฒนาความใหญ่ขึ้นมากแค่ไหน เอาเจ้าแฮปปี้ก่อนเลยนะ สุกยัง กินได้ยังเนี่ย
Double2.
สวัสดีค่ะ ทูค่ะ มาพบกับช่อง Double2 ถ้าใครจำได้ว่าสถานที่แห่งนี้จุดนี้คืออะไร นั่นก็คือที่อยู่ของน้องเต่าเรานั่นเองนะจ๊ะ วันนี้ทูจะมาถ่ายให้ทุกคนดูว่า1วันกับน้องเต่าเนี่ยทำอะไรกับน้องเต่าซูคาต้าบ้าง และเราก็จะมาดูกันด้วยว่าน้องเต่าซูคาต้าของเราก็คือเจ้าแฮปปี้กับเจ้าลักกี้เนี่ยตัวใหญ่ขึ้นไหม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า เริ่มแรกตื่นเช้ามาเนี่ยทำอะไรบ้างอันดับแรกเลยเราก็ต้องเอาน้องเต่ามาตากแดด แต่ว่าหนูจะบอกว่าตอนนี้สภาพคือไม่อยากให้ทุกคนเห็นเลย มันเละเทะมากเลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำการล้างพื้นทำความสะอาดทั้งหมดนี้ก่อนนะ แล้วก็ค่อยเอาน้องเต่ามาไว้ตรงนี้มาอาบแดดฮึบพร้อมแล้ว ลุยอันดับต่อไปเราก็มาล้างบ้านน้องเต่านะ เจ้าแฮปปี้กับลักกี้ชอบมาอยู่ในเนี้ยทุกคน แล้วดูตัวเขาดิ ใหญ่ขึ้นเยอะเลย แล้วเขาก็อัดกันเข้าไปเบียดเบียดเบียดเข้าไปอยู่ในเนี้ย คิดดู สงสัยเราต้องซื้อบ้านหลังใหม่ให้เขาแล้วมั่งตากล้อง
ได้เดี๋ยวไว้ซื้อเอาหลังใหญ่ๆเลย
เอาหลังใหญ่ๆเลยนะ
หลังใหญ่ๆเลยจะได้ไม่ต้องเบียดกัน
สองตัวยัดเข้าไปได้เลยนะ
ได้เลย
โอเค เรามาขัดบ้านให้เขาก่อนละกันก็จะเป็นที่อาบน้ำน้องเต่านะ คือเอาไว้ที่แช่ให้เขาปีนมาแช่น้ำได้นะ คือฝนตกบ่อยมาก ฝนตกเกือบทุกวันเลยอะมันก็สกปรกทุกวันเลยอะตากล้อง ต้องขัดทุกวันเลยอะจริงๆอะเราไม่ต้องใส่น้ำก็ได้ ฝนตกมันก็เต็มอยู่ดี
มันจะดีเหรอคะ
<laughs> แล้วเราก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเอาแฮปปี้กับลักกี้มาอาบแดดกันดีกว่า มาอาบน้ำแช่น้ำอาบน้ำแร่แช่น้ำนมนะลูกเฮ้ระหว่างที่เราแช่เขาเนี่ยเราก็ขัดขัดกระดองเขาหน่อยก็ดีนะเผื่อจะมีตัวเลขออกมา ให้โชคให้ลาภบ้างอะลูกเอ้ยเราให้เด็กๆเล่นน้ำกันไปสักพักหนึ่งก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราเอาอาหารมาให้เด็กๆกินกัน ทุกคนจะให้ดูอะไรนี่ดูเจ้าแฮปปี้กับเจ้าลักกี้ไม่เห็นใช่ไหม เขาเข้าไปอยู่ด้วยกันน่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูดูดิจ้าเอ๋ มันเล็กไปแล้วอะตากล้องอันเนี้ย
เดี๋ยวซื้อใหม่ค่ะเดี๋ยวซื้อให้ลูกใหม่เอาอันใหญ่ๆ
โอ้ อ่านเข้าไปอยู่กันด้วยกันได้ไงเนี่ย หลังจากที่น้องเล่นน้ำกันได้สักพักหนึ่งแล้วนะก็ถึงเวลาอาหารแล้วมาเรามาให้อาหารกันทูจะบอกว่าทูให้เป็นมาซูรินะแล้วก็หญ้าทีโมทีนะผสมกันให้เขากิน มาแล้วแฮปปี้ลักกี้มาเร็ว มาเร็วมา มาเร็ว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  ของใคร มา มัมมัม มาป้อน
お前はもう死んでいる。
เฮ้ย
何？
เฮ้ย เฮ้ยโอ๊ยงับมือ นี่นี่นี่ S S มา อร่อยไหม ทูบอกเคล็ดลับนิดนึงเวลาสมมุติว่าเราจะให้อาหารน้องเต่าเนี่ยเราทำการเคาะเคาะเคาะเหมือนเมื่อกี้เนี้ยก่อนให้เขานะจะทำให้เขารู้ว่าทุกครั้งที่เรามีการเคาะหรือเรียกชื่อก็ได้เขาจะมาหาเราทำให้เชื่องมากขึ้นดูสิ
มาเร็วมา
เคาะแป๊บเดียวเห็นมาเมื่อกี้ก็มาเลย หลังจากเด็กๆกินอิ่มกันหมดแล้วนะ2ตัวเนี่ยวันนี้อากาศดีดีก็เลยจะพาไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะในหมู่บ้านนั่นแหละ เราจะถือไปแบบนี้จริงๆเหรอ
ไปแบบนี้แหละเดินเล่นไงไป
ไปแบบนี้เหรอ มันไม่ขี้เกียจอ่ะให้เขาเดินตามแล้วกันนะ นี่แหละมาเร็ว มาเร็วแฮปปี้ลัคกี้เร็ว มา มาเร็ว ไม่มา มันเดินกลับหลัง เดินกลับหลังไปแล้วอ่ะ เราถึงสนามเด็กเล่นแล้วนะสวนสาธารณะของหมู่บ้านนั่นเองปะเราปล่อยเขาเดินเล่นกันดีกว่า เดินเล่นเลยลูก มา แฮปปี้ลัคกี้มาแล้ว ไว้ มาสิไม่มีอะไรเคาะไงเลยไม่มา
ต่อเต่าหลังตุง
ไปกินหญ้าแน่เลย เลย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  เดี๋ยวเราเอาน้องเต่าวางไว้บนหญ้านะดูดีว่าเขาจะกินไหม ลองดู ไม่เหลือ เห็นไหม กินจริงๆด้วย เนี่ยถ้าเราเอาเต่ามาหลายๆตัวมาวางไว้บนหญ้าตรงนี้นะเขาไม่ต้องจ้างคนตัดหญ้าเลยแหละเพราะว่าน้องเต่าเราจะเล็ม <laughs> หญ้าหมดเกลี้ยงเลยไม่ต้องตัดเลยเท่ากับว่าเราเอาเต่ามาเดินเล่นแล้วก็มาตากแดดไปในตัวนะ 2 in 1 เลยแล้วเราก็นั่งชิลปล่อยให้เขาเดินไปเรื่อยๆแต่เราก็ต้องดูด้วยนะเดี๋ยวเผื่อไปกลางถนนรถทับขึ้นมาแย่เลย ระหว่างรอเขาเดินเล่นนะเราก็มานั่งเล่นชิงช้า ออกกำลังกายดีไหม <laughs> นู่นน้องเต่าเราอยู่นู่นลักกี้กับแฮปปี้ สบายเลยฮ่า แล้วตอนนี้เราก็ปล่อยให้น้องเต่าเดินสักพักหนึ่งแล้วนะถึงเวลากลับบ้านแล้วเพราะว่าเดี๋ยวทูจะไปวัดน้องเต่าให้ทุกคนดูว่าตอนนี้น้องเขาโตขึ้นไหมจากเดิมนะเพราะว่าตอนที่เอามาเนี่ยน้องท็อปเนี่ยก็หลายเดือนแล้วนะตอนนั้นคืออายุน้องประมาณ 6-7 เดือนแล้วซึ่งตอนนี้ก็น่าจะประมาณขวบกว่าๆแล้วแหละโอเคเดี๋ยวเรากลับไปบ้านไปวัดน้องเต่าให้ดูกันว่าเขาโตขึ้นไหมดูสิทุกคนตัวไล่ๆกันแล้วนะเห็นไหมเห็นไหมอย่างนี้ก็ได้ดูตัวจะเท่ากันอยู่แล้วนะตัวโตขึ้นมาเดี๋ยวเรามาวัดให้ดูกันว่าเขาพัฒนาความใหญ่ขึ้นมากแค่ไหนเอาเจ้าแฮปปี้ก่อนเลยนะ สุกยัง กินได้ยังเนี่ยไม่ใช่หนูไม่ใช่ทุเรียนใช่ไหมลูกมาวัดของเจ้าแฮปปี้นะอ่ะแฮปปี้โอ้โห14 เซนคลิปล่าสุดที่ทูลงไปเนี่ยอยู่ที่9 เซนนะ เดี๋ยวพี่จะมาวัดขนาดเจ้าแฮปปี้ให้ดูนะว่ามันขนาดเท่าไหร่ประมาณเนี่ยนะประมาณ9 เซนนะทุกคน ต่อไป เจ้าตัวลักกี้ตอนนี้มีขนาด8 เซนนะทุกคนมาชั่งน้ำหนักกันวัดเจ้าลักกี้ก่อนแล้วกันนะมาวัดกัน โอ้โหทุกคน มาต่อไป แฮปปี้อยู่เฉย แฮปปี้อยู่เฉย210 กรัมนะทุกคน โตขึ้นเยอะเลยนะต่อไปก็เจ้าลักกี้นะมาวัดต้องตัวโตขึ้นแหละนี่โอ้โห13 เซนมีความใหญ่ขึ้นนะทุกคนสุกยังพอแล้วเล่นแล้วมุกนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักกันต่อนะดูดิทุกคนตัวเกินตาชั่งแล้วเนี่ย
คนนี้ใครเนี่ย
แฮปปี้แฮปปี้ก่อนเท่าไหร่แฮปปี้อยู่เท่าไหร่
600 กว่า
644แล้วกันนะโอเคประมาณนี้โอ้โห หนักกว่าเดิมเยอะเลย ต่อไปก็เต่าจิ๋วของเรา น้องรักกี้อยู่เฉยลูกอยู่เฉยอยู่เฉยกันอยู่เฉยกัน เท่าไหร่
400เท่าไหร่นะ
492 โอ้โห ก็ไม่ได้เบาเลยนะ เราอะหนักเหมือนกันนะเนี่ย และนี่ก็คือเป็นคลิป1วันกับน้องเต่านะ จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรมากเลย เขาเลี้ยงง่ายมากๆ แล้วตอนนี้เนี่ยมันก็ดึกมากแล้ว ไม่ดึกสิค่ำแล้วทูต้องเอาน้องเต่าเข้านอนแล้วจ้า เข้าบ้านแล้ว ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ทูด้วยนะ กดกระดิ่งกิ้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 งดูแล้วก็ฝากแฟนเพจ Double Two ด้วยนะจ๊ะ ไปโกเล่ bye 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 ลูก bye bye
ノブリサグリサボボガンバフティヤラガニボッキククピゲバンアイビセピットサバフティバブラハリエバセユクピシラエイメタセラン。